สวัสดีค่ะ ดิฉัน Urairat Van Straten หรือเจี๊ยบค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัท Hotel Management Services เป็นที่ปรึกษาเพิ่มยอดขายให้กับเจ้าของโรงแรม เราประกอบธุรกิจเข้าปีที่ สิบเอ็ด แล้วค่ะ เรามีความเชื่อมั่นว่าธุรกิจของเราสามารถเข้ามาช่วยแนะนำกลยุทธ์ในการเพิ่มยอดขายให้กับเจ้าของโรงแรมค่ะ เราทำธุรกิจนี้นะคะ เพราะเราเล็งเห็นว่าเจ้าของโรงแรมควรที่จะได้รับคำแนะนำจากผู้มีประสบการณ์โดยตรง และเราชอบที่จะช่วยเหลือให้เจ้าของโรงแรมมี solution และเทคโนโลยีที่นำมาช่วย support แผนกต่างๆ ให้มีระบบในการทำงานเป็นทีมมากขึ้นนะคะพร้อมมีผลกำไรอย่างต่อเนื่องค่ะ เป้าหมายของเราก็คือการช่วยเจ้าของโรงแรมสามารถทำธุรกิจได้ทั่วทุกมุมโลก บริการของเราให้ความสะดวกแก่เจ้าของโรงแรมในการบริหารธุรกิจ เปรียบเสมือนมีที่ปรึกษาประจำตัว ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนสามารถบริหารและรับรู้รายได้ของคุณ ความสุขและความสำเร็จของเราคือ การช่วยแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าเราให้ได้มีผลลัพธ์ตามเป้าหมายที่ได้ตั้งไว้ ช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ท้าทายที่สุดก็คงหนีไม่พ้นในสถานการณ์โควิด ที่ทุกคนก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน แม้ธุรกิจจะไม่โฟเหมือนในสถานการณ์ปกติ เจี๊ยบก็ยังได้รับการ support และการแนะนำดีๆ จากเพื่อนสมาชิก BNI Altogether อย่างต่อเนื่อง และเจี๊ยบก็ยังมีโอกาสได้ connection กับ บี เอ็น ไอ ต่างประเทศค่ะ อยากจะฝากถึงผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะคะที่กำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงและสถานการณ์ธุรกิจของท่านณตอนนี้นะคะอยากให้ท่านได้ทราบว่าการที่เราอยู่ในกลุ่มของเจ้าของธุรกิจนะคะที่สามารถเป็นที่ปรึกษาและหาโอกาสในการทำงาน สามารถช่วยให้คุณผ่านภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันนี้ไปได้ค่ะ วันนี้เจ๊ยบก็ขอขอบคุณ BNI Thailand และ BNI Altogether ที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เจี๊ยบได้มีมิตรภาพที่ดีและ connection ที่เพิ่มมากขึ้น ขอบคุณค่ะ